โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเซิร์ฟ Minecraft ที่ผมกับเพื่อนเคยเอาชีวิตรอดด้วยกัน อ่า ก็มีสองคนก็คือคุณปักกับ เอ่อ เจ้าฟิล โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในเหมืองของผมนั่นเอง ก็เป็นเหมืองในบ้านเก่า ก็ค่อนข้างที่จะจริงๆขุดหมดแล้วแหละ ไม่น่ามีอะไรสำรวจมั้งในเมืองเนี่ย หรือมี ไม่น่ามีนะ อ้อ บอกกันว่าอันนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่ผม เอ่อ เรียกว่าไงอะ backup มาอีกทีหนึ่งจากตอนที่ผมเล่นอยู่ จริงๆอันนี้เนี่ยไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะ เออ เป็นตอนที่แบบผมเลิกเล่นแล้วก็ไปเซฟโลกทิ้งไว้ก็หลายเดือนแล้วโลกนี้ ไม่รู้ว่าล่าสุดพวกฟิลเขายังเล่นอยู่ไหมแล้วเล่นไปถึงไหนแล้ว โอเค สวัสดี snowman อันนี้เป็นบ้านของผมเอง ก็อยู่ใกล้จุดเกิดก็เลยสร้างทิ้งไว้ ยังอยู่อีกนะ โอเค ในกล่องไม่น่าจะมีของอะไรแล้วไหมอ่า มีอยู่นิดหน่อย เพราะกับอาการแหลก ก็ต้องเข้าใจว่ามันแบบ เอ่อ ต้องโหลดโลกใหม่ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย เอ่อ เรียกว่าไงอะ มือถือกาก ใช่ มันก็เลยแบบแหลกนิดนึง โอเค เดี๋ยวใช้ game mode เลยแล้วกัน ย้ำอีกครั้งเป็นเซิร์ฟ backup ไม่ใช่เซิร์ฟจริงๆ และไม่สามารถใช้ game mode ได้เนื่องจาก เอ่อ ไอฟิลเป็นเจ้าของเซิร์ฟ ไม่ใช่ผม โอเค ตอนนี้ก็ปรับให้เป็นเช้าและ game mode เรียบร้อย มาบินดู map กันดีกว่า อันดับแรกเลยคือ เอ่อ จุดเกิด แล้วก็บ้าน เออ กระตุก เนี่ย จะเป็นอาการอย่างนี้นะผู้ชม คือกดอะไรไม่ได้เลย มันจะค้างอะไรอย่างเงี้ยแหละ แหลกๆ ก็มีแบบบางช่วง บ่อยด้วย เออ จุดเกิดเนี่ยอยู่ประมาณตรงนี้ คือไอ้ข้างบนเนี่ยเป็นภูเขาหิมะ แล้วก็ข้างใต้ จริงๆข้างใต้ตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำ เออ เดี๋ยวพามาดู เหมือนเกมจะอัปเดตไอ้นี่มาแล้วใช่ไหม ไอ้ game mode ที่มันแบบสามารถบินทะลุพวกไอ้นี่ได้อะ อยู่ไหน ล่าสุดมั้ง อ่า อันนี้ น่าจะอันนี้ อ่า ใช่ เออดี โอ้ แหลกทันที โอ้โห generate เกม generate map นี่ มันก็มีทางเข้านี่ว่า เนี่ย จริงๆ คือไอ้ข้างบนอะ ผมเอาไอ้นี่มาอุดไว้ เจ้าดิน แล้วก็มาถมไว้ จริงๆ มันเป็นรูแบบโพรงแบบเต็มไปหมดเลย คนเดินตกกันตายบ่อยมากตรงนี้ โดยเฉพาะผม เพราะบ้านผมอยู่ตรงนี้ โอเค ก็ข้ามภูเขามา ผมก็จะไปเจอกับ เอ่อ บ้านหลังที่สอง ไม่สิ มัน มันคือรูหนูของผม เออ มันไม่ใช่บ้านด้วยซ้ำไป เพราะไม่มีบ้าน คือจริงๆเนี่ยผมมีแผนว่าจะสร้าง เอ่อ สร้างบ้านตรงนี้ เอ่อ นี่นี่นี่ ตรงเกาะเล็กๆตรงนี้เลย ว่าจะสร้างบ้านอยู่ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้สร้าง เพราะว่ามือถือเครื่องที่เล่น ไอ้เครื่องเก่าอ่ะ ตอนนี้ยังเล่นเครื่องเก่าอยู่ ตอนเล่นเซิร์ฟนี้นะ มันโหลด Minecraft ไม่ได้ Minecraft ไม่รองรับแล้ว นี่เครื่องเก่า โอเค นี่เป็นรูหนูของผม ก็เป็นรูหนูประจำนั่นแหละ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะ ขอปรับเป็น game mode ปกติก่อน Creative Survival ทำเพื่อ Creative แล้ว อ่ะ โอ้ นี่เป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว ข้างใต้ก็จะเป็นเมืองครับ ก็ไม่ต้องดูมาก ก็กดไปทางก้างปลานั่นแหละ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก Netherrack แล้วก็จะเป็นแร่ ใช่ จริงๆแร่ก็ ทำไมกูรู้สึกมันน้อยแปลกๆ นี่ ไม่มีอะไร แล้วก็กล่องนี้จะเป็น เอ่อ สมุด enchant ได้จากการตกปลา เพราะผมเนี่ยจะตกปลาซะส่วนใหญ่ในเซิร์ฟนี้ ก็จะมีพวก เอ่อ enchant มากมาย ก็ยืมใจเลย จะไม่มาน้อย ไม่ ไม่เจอนานเลย กล่องนี้ก็เป็นกล่องเกี่ยวกับการแลกกับ เอ็น พี ซี พวกอ้อยอะไรอย่างนี้แหละ ของสำหรับ เอ็น พี ซี ส่วนของในนี้ ผมเคยเขียนอะไรไว้ด้วยเหรอ ยังไม่ให้ใครตอนนี้ อ่า คือเรามีข้อตกลงว่าจะติดป้ายเอาไว้ แล้วก็เขียนแบบว่า เอ้ย กล่องนี้ให้ได้นะ กล่องนี้ให้แบบไม่ได้ แล้วก็ของที่แบบขอก่อนอะไรเงี้ย เออ ตอนเล่นกัน เออ คิดถึงว่ะ ไม่ได้เล่นกันนานแล้วนะ น่าจะหลายเดือนแล้วแหละ ก็เกินอะ กล่องนี้เป็นของจำเป็น พวกแบบสมุด enchant สำคัญ ธนู enchant ดีๆ ไทรดง trident ชุดเกราะพงชุดเกราะเพชร นี่มี mending อยู่เห็น เห็นไหมอันหนึ่งอะ ส่วนกล่องนี้จะเป็นกล่องที่แบบ เอ่อ เป็นกล่องใส่ปลา ใช่ พวกอุปกรณ์ตกปลานั่นแหละ ของที่ได้จากการตกปลาทั้งหลายอยู่ในนี้หมด ส่วนกล่องนี้เนี่ยกับสองกล่องข้างล่าง คือจะเป็นพวกของ enchant เบ็ดตกปลา เปลือกหอยอานม้า name tag อะไรประมาณนี้ ปิดก่อน จะมีตัวอย่างเข้ามา โอเค แล้วก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับการ เอ่อ enchant หลังขากระเตี้ยเหลือเกินล่ะ แล้วก็จะมีโซน เอ็น พี ซี คือก่อนจะเลิกอ่ะ ผมไปขน เอ็น พี ซี มาตัวหนึ่ง มาไอ้นี่ไว้ ไว้แลกสมุด enchant ก็ใช่ ตัวเดียวโดดๆเลย ก็ถ้ามีสองตัวก็ไม่ใช่กูแล้วแหละ แน่นอนครับว่าตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือ mending นั่นเอง ถามว่าพี่ครับ ตกปลาก็ได้ mending นะครับพี่ ทำไมต้องเอาจับ เอ็น พี ซี มาแลก มันง่าย ส่วนในนรก จริงๆในนรกไม่น่าจะมีอะไรมาก เพราะในนรกถ้าผมจำได้นะ ก็ทำแค่ทางไป เอ่อ ประตูนรก ไม่ใช่ประตูนรก ทางไปปราสาทนรก ใช่ ก็ถามว่าใครทำก็กูอ่ะ เออ คือส่วนมากเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบทำเกือบทุกอย่าง ไอ เอ่อ ฟิลกับคุณปักไม่ค่อยได้ เอ่อ ทำอะไร เพราะสองคนนั้นจะเน้นแบบเอาชีวิตรอดแบบ เอ่อ สร้างอะไรเงี้ยมากกว่า ผมจะเป็นคนที่แบบทำทุกอย่าง เพื่อให้โลกสบายมากขึ้น เออ ทำให้พวกมันสบายมากขึ้นนั่นแหละ ก็เลยไม่ค่อยมีบ้านเท่าไหร่ ทางนี้ก็จะเป็นทางเกี่ยวกับไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่ผมไปเอา เอ็น พี ซี มานั่นแหละ เดี๋ยวพาไปดู โอเค ฝนก็ตกอีกแล้ว และก็แหลกอีกแล้วด้วย ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ ไม่ได้ใหญ่มาก กลางๆอ่ะ เออ ไม่ได้เล็กขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นด้วย เนี่ย ก็สังเกตว่าจะแบบจะมี เอ็น พี ซี ที่ผมขังเอาไว้อยู่ปะปาย ก็ เอ็น พี ซี ผมจะขนไปนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ขน เลิกซะก่อน พาดูหมู่บ้านไหม มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ก็เป็นหมู่บ้านปกติ โอ้ย แหลก แหลกเพราะฝนหรือเปล่าวะ ไม่น่าเกี่ยวนะ มันจะแหลกที่แบบตัวเกม งงเหมือนกัน โอเค ปิดฝน จริงๆควรนอนซะมากกว่า เพราะการนอนเนี่ยทำให้แบบฝนหายไปเลย แต่ถ้าเราปิดฝนเนี่ย อีกเดี๋ยวมันก็จะกลับมาตกอีกรอบ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ นี่ ไม่ ไม่มี blacksmith ด้วยนะ เออ ไม่มีไอของจำเป็นเลยในหมู่บ้านนี้เนี่ย หมู่บ้านเล็กๆอะ เล็กๆ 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 โอเค กลับมานรกอีกรอบ เดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่แล้วกัน ปราสาทเนเธอร์ที่ผมทำเอาไว้ ซึ่งแต่ว่าปราสาทเนเธอร์ใครเจอครับ ก็กูอีกอ่ะ อืม โอเค เดินทางสักครู่ถึงแล้ว ตัดแบบไวๆเลย คือจริงๆตอนผมทำเนี่ย เหมือนผมทำ ทำแค่ทางเดียวนะ แต่อยู่ดีมันก็แยกมาสามทางเฉยเลย ไม่รู้ว่าผมในอดีตขุด แล้วก็ลืมไปแล้วหรือแบบพวกไอ้ฟิลมาขุด ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้คือ อ๋อ ข้างนอก โอเค ก็บินออกไปเรื่อยๆครับ จะเป็น เอ่อ รูอยู่ ผมไม่ได้ทำดีๆอะดิ เพราะว่า คือจริงๆผมมีแพลนว่าจะทำไอ้นี่ สร้างบ้าน เหมือนที่พูดไว้นั่นแหละ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ คือจริงๆ ด้วยความที่มันเป็นเซิร์ฟ backup เก่าอ่ะ จริงๆผมเล่นไปไกลกว่านี้นิดนึง จริงๆไอ้ข้างหลังบ้านก็จะมีฟาร์มเล็กๆ ไอ้ข้างหลังรูหนูอ่ะ อาจจะมีฟาร์มเล็กๆ มีฟาร์มวัวอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ไป backup ตอนนั้นมา backup ไอ้นี่ไว้ ก่อนหน้าทำฟาร์มวัวไว้ นี่ครับก็จะเป็น เอ่อ แท่ง blaze ที่น่าจะมีคนมาใช้อยู่มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่ง คือมันจะมีสองที่ แต่ผมเลือกตรงนั้นเพราะว่ามันง่ายกับทางขึ้นดี อีกจุดนึงเนี่ยอยู่ตรงไหนวะ มืดจังอะ ท่านผู้ชมมืดไหม หายา night vision กินดีไหม ไม่เร็ว มี night vision อยู่ night vision อันไหนวะ นี่น้ำปกติไม่ใช่ โอ้อันนี้ยาพิษ อันนี้ speed อันนี้ jump boost อ่านี่ไง ไม่ใช่อันนี้ อันนี้มันล่องหน อันนี้นะฮะ เออ โอ้ย มันจำชื่อยาไม่ค่อยได้ แล้วเหมือนยาเปลี่ยนสีด้วยมั้งเนี่ย เมื่อก่อน night vision มันยาสีฟ้าไม่ใช่เหรอ ไม่แน่ใจแฮะ แต่พอกินยาแล้วก็ดีขึ้นมั้ง แดงแป๊ดเชียว อ่า นี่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 เจอละ กรงอีกกรงหนึ่งก็อยู่ตรงนี้เลย ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะ ปราสาทเหมือนจะมีคนมาสำรวจแล้ว น่าจะเป็นคุณปลั๊กมั้ง เออ น่าจะเป็นคุณปลั๊กแหละ ฟิลมันไม่น่าจะมาสำรวจ ฟิลมันมัวแต่แบบสร้างบ้าน ล่าสุดมันก็เหมือนย้ายบ้านแล้วด้วย เหมือนจุดที่มันอยู่มันก็ดีแหละ แต่เหมือนมันย้ายไปไกลมาก จนผมไม่รู้มันย้ายไปที่ไหน สิ่งที่แย่ที่สุดคือการปีนบันไดขึ้นนี่แหละ เพราะมันช้ามาก โอเค กลับถึงบ้านแล้ว คือท่านผู้ชมเนี่ยจะสังเกตว่าผมไม่ค่อยตัดอะไรมากในคลิปนี้ เนื่องจากผมอยากให้มันแบบ เออเป็นเรื่องไงอะ มีครบหลายๆองค์ประกอบทุกอย่างในองค์ประกอบที่ผมแบบพามารีวิว ไม่อยากตัดทิ้งเยอะ มันก็เป็นความทรงจำที่ดีอะ ได้พูดถึงกันเนาะ โอเค โอ้มืดซะด้วย งั้นเดี๋ยวพาไปดูบ้านของคุณปลั๊กแล้วก็ไอฟิลดูแล้วกัน อ๋อ มันโหลด map ไม่พอ มันโหลดทั้งภูเขาเลย มันก็เลยแบบกระตุก เนสเนส คือบ้านไอฟิลเนี่ยมันจะเป็นแบบเน้นเวอร์ เออ เน้นเวอร์ เน้นแบบพวก เอ่อ redstone โอ้ แม่งมา ไอฟิลบ้านมึงแหลกกว่าฟิล บ้านมึงมีอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห อื้อหือ ฟิล นี่แหละ ก็เป็นบ้านไอฟิล จริงๆเป็นเกาะเล็กๆ เออ เหมือนไอฟิลมาเจอมั้งแล้วมันแบบ ไล่ขุดไล่ซาก ก็เป็นกำแพง คล้ายๆกำแพงไททันนะ เออ อารมณ์คล้ายๆ แหม กรงสัตว์ มีแบบนั่นนู่นนั่นนั่น มีวงจร redstone ก็ดีนะ เออ เป็นอะไรที่ ดี ส่วนตรงนี้มีอะไรผมก็ไม่รู้ โอเค มือบอลไปละ ไม่เป็นไร ซื้อ backup อืม ในกล่องมีอะไรไหมฮาฟ เดี๋ยวนะ ในกล่องมีเอาที่ขุดเพชร trident มี trident ด้วยเหรอฟิลมาขโมยของกูมาปะเนี่ย ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ ฟิลไม่ใช่คนอย่างนั้น ใช่ไหมฟิล ใช่แหละเออ ฟิลมันคนดี แค่ กิดติดเกรียนๆชาวบ้านไปนิดนึง ส่วนตรงนี้ก็เป็นประตูของมันมั้ง ซึ่งถามว่าเปิดไงก็ นี่ครับวิธีเปิด เป็นวิธีเปิดที่ดีนะ ใช่ใช่ มึงหัดปักไฟบนเกาะบ้างนะฟิลเอ้ย ลืมไปมันไม่อยู่เลยนี่หว่า ฟิลมันไม่อยู่แล้ว มันจากเราไปแล้ว ยังไม่ตาย มันแค่ย้ายบ้าน ก็ของปกติมีสมุดโซสปีด ก็น่าจะไปรู้จากปราสาทหมูมั้งหรือไม่ปราสาทเนเธอร์ ธนูพาวเวอร์ ก็ใช้ได้ครับ อืม ก็ไม่ได้ของหรูมาก เพราะของแบบหายากก็น่าจะไปบ้านใหม่ของมันหมดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นสะพานไม้เชอรี่ที่มันสร้าง ก็แปลกๆนิดนึง อืม หน้าตาเหมือน เหมือนแย้ไม่ใช่ บูลลี่วะ ตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอ โอ้กูอยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ตรงนี้มีถ้ำ คือปกติอะผมจะอยู่แต่โซนของผมไง ไม่ค่อยได้มาโซนนี้สักเท่าไหร่ ส่วนมากจะมาก็แบบ เอ่อ มาฟาร์มพวก อี เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ย โอเคครับ ต่อไปเลยละเกียน ต่อไปเดี๋ยวจะพามาดูไอ้ตรงนี้ก่อน ก่อนถึงบ้านคุณปรัก จะเป็น เอ่อ เศษซากอารยธรรม ก็จริงๆตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านของคุณปัก ใช่ แล้วก็มีแบบ เอ่อ เด็กมือบอล เอาแบบ ที เอ็น ที มาวางทิ้งไว้ เรียบร้อยครับ ตูม หาย ก็บอกแล้วตอนนั้นนี่แบบ โอ้ย เฮฮาจัด อืม เพราะไม่ใช่บ้านกู คือก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะ เออ โอ้คิดถึงเลย โอเคครับ ต่อไปนี้เป็นบ้านของคุณปลั๊ก ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิด นี่ตรงนี้เอง ที่จริงผมว่าบ้านคุณปลั๊กนี่เป็นอะไรที่แบบ เออ ดูแบบ เหมือนเป็นบ้านมากที่สุดแล้ว ถ้าจะให้พูดอะนะ ไอ้ฟิลนี่แบบเหมือนกำแพงไททันนะ เออ ของผมก็เหมือนแบบรูหนู สมุดอะไรครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เดฟสไตรเดอร์ โพช อะไรวะน้า อ่านไม่หมด เห็นเดฟสไตรเดอร์ พาวเวอร์ แล้วก็ Efficiency อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะเต็มไปหมด ป้ายอะไรวะ บ้านปัก ปักไม่อยู่บ้าน แล้วก็ห้ามเข้าจนกว่าจะได้รับอนุญาต ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ขอ เพราะฉะนั้นผมเข้าได้ อืม สวัสดีหมาน้อย เจ้านายมึงตายแล้ว อ๋อไม่ใช่ ไม่อยู่ อย่าคิดขโมย อ๋อ มีคนเคยขโมยด้วยเหรอ คือเซิร์ฟนี้เนี่ยดีตรงที่มันไม่มีขโมยนี่แหละ เออ ถ้าจะพูดถึงอะนะ เพราะคุณป้ากับคุณฟิลก็เล่นด้วยกันก็ไม่มีของหาย จะมีแค่ฟิลที่มันแบบเออติดติดเกียนไปนิดนึง แต่สีสันไง สนุกดี หินเยอะแฮะ เขาน่าจะมีบ้านไว้ เอ้ย เขาน่าจะมีเหมืองไว้ในบ้านไหม นี่ก็ปล่องไฟ ตรงนี้ก็หมาอีกสองตัว หมาเยอะจัง ขอนอนปิดฝนหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตามที่บอกครับ ฝนมันจะหยุดตอนที่เรานอน ถ้าเราใช้คำสั่งปิด อีกเดี๋ยวก็ตกอีก โคตรรำคาญเลย อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้น่าเป็นเหมืองส่วนตัวของเขาก็ไม่ต้องลงไปหรอก ทำไมพี่เก้าทำไมไม่ลงครับเสียเวลาใช่คลิปมันนานแล้วกูตัดยาก เพราะที่อัดอยู่นี่ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะ เหมือนจะเป็นตู้ปลาเปล่าไหม แล้วก็จะมี ที่เอนชั้นเล็กๆเล็กเล็กแบบเล็กจริงๆอ่ะ อุ้ยไดมอนด์สิบเมตร แล้วก็มี ตู้เลี้ยงแซลมอนแล้วก็อาหาร ไม่น่าจะมีอะไรเลยนะเพราะว่าจากที่ดูก็ไม่มีอะไรอ่ะ เออคนในเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยจะเอ่อเน้นแบบ เล่นตามเกมเล่นแบบ เน้นแบบเล่นชิวๆ น่าอยู่แถวนี้นะ อ่ะ อยู่ไหนเนี่ยไม่ได้มานานอ๋อเอาหาหายจริงกูหาไม่เจอจริง เดี๋ยวคนบอกว่าเดี๋ยวคนดูถามว่าพี่ครับหาอะไรครับพี่เดี๋ยวก็รู้เออเดี๋ยวก็รู้ ไม่มีแฮะอยู่ไหนอะ อ้าวเจอแล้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 วดีทำทางไว้ ก็เป็นทางลงที่เออ เป็นทางลงสำหรับการลงไปในฟาร์มบางสิ่งบางอย่าง ใช่ ฟาร์มเหล็กไม่ใช่ ฟาร์มเพชรไม่มีฟาร์มทองอยู่ในนรกไม่มีด้วยไม่เคยทำ น่าจะเป็นฟาร์มอะไรนอกจากฟาร์ม ฟาร์มอะไรครับ อี เอ็กซ์ พี ใช่ใช่แม่คนดูที่เก่งจริงๆคุยกับใครเนี่ย ก็จะเป็นฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นั่นเองถามว่าเป็นตัวอะไรก็ ตัวอะไรวะ skeleton หรือซอมบี้นะ ซอมบี้ใช่ใช่ซอมบี้ซอมบี้ skeleton น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งมั้ง ใครไม่รู้ไปเจอ แต่ว่าฟาร์มนี้ใครทำก็ ให้เดาครับ ใช่กูอีกแล้ว นี่ก็จะมีป้ายติดเอาไว้ ห้ามเข้า มีแค่กูเท่านั้นที่เข้าได้ ถามว่าข้างในเป็นอะไรก็คือจะเป็นที่สำหรับดูพวกเอ่อ skeleton skeleton อีกแล้ว ซอมบี้เออใช่ ที่ดูซอมบี้เกิด อ่ากิน night vision หน่อยแล้วกันคุณดูจะได้เห็น เกิดสิ โอเคซอมบี้จริงกูไม่ได้โม้ แม่นึกเป็น skeleton ด้วยตอนตอนแรกลืมไงไม่ได้เข้ามานาน ก็ลงทางนี้ครับคือจะมีบันไดก็ลงมาเรื่อยๆ ก็จะมีทาง ไม่ไม่ไม่ ทางนี้ยังไม่ใช่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนทางนี้ ลงมาเรื่อยๆก็จะเจอกับ อันนี้เลย นี่ ก็จะเป็นพวกเอ่อฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นั่นแหละ สวิตช์ปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะได้รับได้รับ damage ถามว่าพี่ครับพี่ครับทำไมมันได้รับ damage ครับพี่พี่ใช้อะไรครับ คือมันจะเป็นเอ่อ เดี๋ยวพามาดูหยุดเครื่องก่อน นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นแบบไอ้แท่งนั้นไหม คือจะใช้เป็น trident ครับท่านผู้ชม เอา trident ปาไปปุ๊บ แล้วก็สับคันโยก ไอตัว piston จะดัน trident ไปมาทำให้เกิด damage ซึ่ง trident จะไม่ได้จะไม่เสียไอ้ durability ด้วย ซึ่งจะไม่มีวันแตกและจะได้ damage ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ข้อเสียคือห้ามอยู่ใกล้เครื่องมากเกินไป เพราะถ้าอยู่ใกล้เครื่องเนี่ย trident จะเด้งเข้าตัว ซึ่งเครื่องก็จะพัง ต้องไปปาใหม่เยอะมันก็แก้ง่ายๆแหละถ้าจะพูดนะ นี่ผมก็ติดป้ายเอาไว้เผื่อสำหรับพวกไอ้ฟิลแล้วก็คุณปลั๊กจะมาใช้แล้วแบบเผื่อ trident มันกระเด็นเข้าตัวก็บอกว่าเออแจ้งผมด่วนเดี๋ยวมาแก้ให้ โอ้ยปวดหลัง ในกล่อง โอเค ข้างใต้ก็จะเป็นที่เก็บเอ่อของต่างๆ ซึ่งสามารถเอ่อคุณฟิลกับคุณฟิลด้วยนะ คุณฟิลคุณปักก็สามารถมาเก็บ เอ็กซ์ พี ได้ ส่วนของในกล่องห้ามเก็บ เพราะกูจะไปขายต่อหรือไปเอาไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย ถ้าพี่ครับไม่ใจร้ายไปหน่อยแล้วก็พี่ไม่ให้เพื่อนเลยสักหน่อยแล้วครับ ก็ไม่ให้ กูทำคนเดียวอ่ะ กูเหนื่อยนะ ไอ้เหี้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เหลือแค่ไอ้ตรงประตูเมื่อกี้ที่เป็นเหมือง อ่า สปอยไปเลย โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย งั้นพามาดูเหมืองหน่อย จะเป็นเหมือง Deep Dark นะ ซึ่งผมก็สำรวจไปแล้วแหละ ไม่น่ามีอะไรแล้ว งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เหนื่อยวะ